New game
เนื้อเรื่องตัดออก
กูจะเจออะไรกับวันนี้เนี่ย Poppy Playtime ให้เสียงภาษาไทยโดย กูเอง Welcome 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 Have room have condom Yes to port โอเค ไม่พงไม่พอทั้งนั้น ไปทางไหน มันต้องไปทางไหน อืมอืม ไลท์บอล เสียงอะไรวะ กด E เพื่อเปิดประตู ทำไมผมไม่ชอบอันนี้เลยวะ motion blur เลยวะนั่นนะ โอเค เนี่ย เออ ดูดีขึ้นมาหน่อย ผมไม่ชอบไอ้ motion blur อะไร อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับ รถไฟจะไปโคราชนั่นเอง ทุยไม่ใช่ โอเค ไป กดตังค์หน่อย กดไม่ได้ ของเล่นชักกี้ อืม ไปละ ชักกี้แม่งไปไปละ โอเค กดชิปวิ่ง อืม สบายเกมนี้ โอเค ไปวิ่ง น่าจะต้องมาทางนี้ กด E to interact แล้ว แล้วจะรู้ได้ไง อืม Staff only โอเค มันต้องให้ อ๋อ เดี๋ยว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  เหมือน puzzle นี้นั่นน่ะนะ ใช้รถไฟหรือเปล่า เขียว ชมพู เหลือง แดง เขียว ชมพู เหลือง แดง ไม่ยาก ไม่ยาก เขียว ชมพู เหลือง แดง โอ้โห แป๊บนึงนะฮะ ขอปรับภาพเป็นภาพสวยที่สุดเลยดีกว่า เราเข้ามาในห้อง staff มีอะไรในห้อง staff กด item pick up item กด item E E แล้วให้กูเก็บอะไรก่อน ก็อันนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อ ให้เก็บเทป อ๋อ นี่อันนี้เปล่า อ๋อ โอเค สอน playtime dot co grab pack โชว์ไอเทมไปทีหนึ่ง Time in the step Hold both อ๋อ ไม่เข้าใจ
Poor ginger fire Pull again อ๋อไม่เข้าใจอันนี้คืออันนี้สีแดงใช้ผลักหรือว่าดึงก็ได้นะ Only fire at small Do not fire this may โอ้โหแม่งถึงหัวขาดเลย อ่ะ
Thank you. Use grab pack. It's ready. What the time? Pay time. เออ โอเค เก็บ เก็บดิ อ่า เปิดแล้ว เก็บยังไง โอ้ ตกใจ To find left hand อ่า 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 แล้วไงต่อ มันโดดได้ ใช่ไหม อ๋อเห็นผมเห็นเขาก็โดดในคลิป อืม อืม แล้วก็แปะ โอ้โห กูถามจริงนะ หรือว่ากูไม่ได้อ่านวะ อืมอ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับพี่ สวัสดีครับ อันนี้มึงจะมาหลอกกูไหม ฮัลโหล มึงจะลองมามาหลอกกูไหม หืม หืม เอา อ่ะ ขอบคุณมากสำหรับกุญแจเพื่อน อืม ทีหลังไม่ต้องนะ ให้กูไปไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแสงก่อนนะ คือมัน ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลยอะ brightness ปรับสุด โอเค testing มึงจะมาหลอกกูไหมเนี่ย กูว่ามึงต้องกูว่ากูต้องโดน อืม เดี๋ยวพึ่งนะเพื่อน เดี๋ยวพึ่งนะ นี้น่าจะยังไม่ใช่ โอเค อันนี้หรือเปล่า มันทำยังไงนะ โอเค ห้องนี้ แปะอีกทีนึงเป็นเพื่อนกันนะเพื่อน เป็นเพื่อนกัน อ่ะ แปะมือ แปะมือ เออ เป็นเพื่อนกันนะ อย่าทำอะไรกู อืม สวัสดีครับพี่ โอ้โห ปิดใส่กูด้วย ดีละ นี่อะไร ผมว่าน่าจะต้อง นี่อะไรเนี่ย ใครแม่งมาหักหัวไดโนเสาร์ตรงนี้วะ โอเค ไป Remember do be kind to other ชูดอืมภาษาอังกฤษระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออะไร อ่า ดึงออก โอเค ใจเย็นๆนะ grab to diver powder อืม แล้วก็เดินไปเหรอ อ๋อ คือไม้มาทัดตรงนี้ โอเค ผมเข้าใจละ มันจะได้มีพลังงานมาอีกใช่ไหม อันนี้ด้วย ใช่ไหม โอ้ โอเค กลับ อ้าว หายไปแล้ว หายไปไหนครับ ตัวเอง ฮัลโหล พี่เบิ้ม หายไปไหนแล้ว อย่า อย่านะ อย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่า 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 มึงอย่าเด้อ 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 เอ้ยเอ้ย คือมือ มือ มือ ตาม ตามมาดูได้ไหมอืม อืม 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 ไม่มี ไม่มี เอาไงไปไง โอ้โห ให้กูตามเข้าไปด้วย อืม นิดเดียวมึงก็เอานะ หรือว่า โอ้โห เชี่ยเอาจริงวะ จะปั๊บปั๊บปั๊บจะปั๊บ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  ขี่ไปครับ เฮ้ยเล่นได้ปะ โอเคเราต้องขึ้นไป ใส่เทปดูได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เชี่ยมึงบั๊กว่าเนี่ย มันไม่มีเทปให้ดูหรอ ไม่เป็นไร ครับ เก็บ Huggy say remember to take break อย่าลืมพัก อันนี้คืออะไร นี่คือต้องลงไปเหรอ อือหือ ลางไม่ค่อยจะดีเลยวะ เปิด อย่าเปิดสุด อ๋อ นี่คือทางที่เรามา โอเค เตรียมทางหนีทีไล่ไว้ให้ดี ไม่ปิดประตูได้ป่าวะอ๋อ ปิดประตูได้ โอเค เฮ้ย อ๋อ มันให้เก็บอันนี้ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว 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 โอเค อย่านะ มึงอย่าเด้อ มึงอย่าเด้อ มันมีกี่อัน มันมีสี่อันใช่ไหม มึงอย่านะเพื่อน เราเก็บได้สามอันละ อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วเหลือสีเหลืองอันนึง สีเหลืองอยู่ไหนวะ Where is สีเหลือง ช่วยดูหน่อย ช่วยดูหน่อยนะครับ คน ว่าสีเหลืองมันอยู่ไหน โอ้โห กูว่าแล้วไง มึงต้องมาอยู่อะไรตรงนี้ กูว่าแล้วไง โอเคมาใส่ อืม กูล้างไม่ค่อยจะดีเลยวะ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมขอเปิดพัดลมแป๊บนึงนะ เล่นเกมผีแล้วมันร้อน มือแดง เก็บ E อ่า แล้วเราก็ไปเปิดตรงนั้น ขวาใช่ไหม อย่าเด้อ มึงอย่าเด้อ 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 ไป วู้ ไปทางไหนอะ Grab to complete อันไหนวะ โอ้โห โอ้โห ทาง โอ้โหทำอะไรเนี่ย ให้กูทำอะไรเนี่ย อาจจะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน อาจจะต้อง อ๋อโอเคไม่ใช่นี่แน่ละ อาจจะต้อง อันนี้หนึ่ง นี่สอง มันทำไงวะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สองนี่เหรอไม่น่าใช่ โอเค โอ้โหโหอย่าเด้อ มึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ มาเด้อพี่น้องกินเขา อืม นิดนิดหน่อยๆมึงก็เอานะ บนเสาอ๋อได้ละได้ละได้ละ อืมมึงอย่าเด้อเอ้ยเอ้ยติดติด โอ้โหห้องนี้กูรู้สึกว่าลางจะไม่ค่อยจะดียังไงก็ไม่รู้ว่ะ Need power ต้องการพลังงาน Do not enter ว่ากูคงเขาต้องเข้าไปในเนี้ย โอเค Nobody leave without a toy อ่าเอาต้องอาจจะต้องมีอันนี้อะไรตรงนี้ต่างๆ ฮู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  มันน่าจะมีอะไรให้ดูวะทำไมกูหาเทปไม่เจอวะ อืมขอสำรวจแป๊บนึงนะอันนี้มีอ่ะ ให้วนนี่เปล่า แล้วก็ต้องทำอะไร อันนี้อ่ะอันนี้อันที่สองอ่ะโอเคโอเคโอเค
หลังจากนี้ผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาแก้ puzzle นานมากนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเอ่อ ไม่มีสมองทางด้านนี้นะ
อ่ะ ไม่ได้แสดงว่าวนอันเนี้ยอย่าเพิ่งวนอันนี้มันอาจจะต้องมาวนอันนี้ก่อนอ่ะ ก็ ดึง ว่าไง วน วน มา โอ้โหไอ้ห่ามเอ้ย ตายละ กด E ใช่ไหม โอ้ย อ๋อคือเราต้องขยับไอเทมเองใช่ไหม เข้าใจละ กูก็โง่เกมพวกนี้ด้วยดิ เอ๊บ นี่ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ มึงว่ามันจะมีอะไรมาออกมาจากข้างหลังไหมวะ ไอ้ข้างหลังตรงนี้ ของเล่นมันจะมาตรงนี้ใช่ไหม เก็บไหมหรือว่า อันนี้เหรอ กู กูจำตรงนี้ได้ กูจำตรงนี้ได้เอาจริงไหม โว้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไอ้ไปทางไหนไปทางนี้กูลงยาวกูลงยาวกูลงยาว ไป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 ไอ้สองไอ้สอง ไอ้สอง อย่าทำพี่ไอ้สอง ไอ้น้องไม่ดีหรอกอย่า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 เฮ้ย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 อย่าน้องอย่าอย่าน้อง อย่าน้องอย่าน้องอย่าน้อง เออเออเออ อย่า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 มันไม่ดี วิ่ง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 เร็วๆดิโอ้โหสวัสดีครับพี่ฮึบฮึบฮึบตรงนี้ไหมใช่ไหมใช่ไหมกูวิ่งมั่วเดี๋ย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 วฮึบโอ้ชีดชีดชีดไปทางไหน ตรงกูต้องไปทางไหนโอ้โหเกมมึงนะไอ้สัตว์ไปแล้วกู เร็ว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 มึงโอ้โหเร็ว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 โอ้โห โอ้โอ้ใช่ไหมเฮ้ยไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนแล้วไอเชียเอ้ยมัน ว้าว เฮ้ยมันไปทางไหนอะเพื่อน มาเอาใหม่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  รู้แล้วทึกกันอีกที กูไปก่อนนะ กูไปก่อนนะเพื่อน กูไปก่อนนะเพื่อนกูไปก่อนนะเพื่อนเจอกันเจอกัน มาครับมีคำชัวนอน ฮึบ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  ดอนดอนโกแต่กูจะโกทางนี้แหละไปแล้วจ้า ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไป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 ไอ้สอง โอ้โหโอ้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 เสียงไม่ใกล้มาก เสียงไม่ใกล้มากอย่าหันไปดูข้างหลัง อย่าหันไปดูข้างหลังเด็ดขาด อย่าหันไปดูข้างหลังเด็ดขาดกูกู ฮึบฮึบฮึบ ทางไหนทางนี้ ทางไหนทางนี้ อย่าพึ่งอู้ไปไปไปเร็ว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 ไอ้เชี่ยเร็ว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  อย่ามึงใจเย็นมึงใจเย็นนะเพื่อน มึงใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อยค่อยคู่ค่อยค่อยจาอย่าทำหน้าบึ้งตรึงอย่าทำหน้าบึ้งตรึงมันต้องดึงกล่องลงมาใช่ไหม มันต้องดึงกล่อง เฮ้ยไอเด็กเคียเอ้ยกูเกือบตายโอ้ โอเค ใช้ได้อยู่พอได้พอได้นุกพอได้นุก โอเค เราต้องไปตรงไหน มาตรงนี้แน่เลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ก็มาแล้ว เฮ้ย no run danger stop ไม่กลัวโอ้โห เชื่อเดี๋ยวถามจริงกูต้องไปทางนี้ปะหรือว่า เอาเทปไปดูก่อน ปึ๊บ ดูก่อน <laughs> ไม่ดูในเรื่อง <laughs> อันนี้เราน่าจะไปได้เลยปะ น่าจะไปได้เลยแหละ กูไม่รอละเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรอ่ะ อ้าวไอตัวนี้ตัวที่เราทำนี่ว่ะหลับแป๋วเลย ใครเขาก็ช่างมาทำบ้านอะไรตรงนี้นะไอ้เหี้ย เปิดไม่ได้อะไรไม่ได้โอเค ไอ้เหี้ย
You opened my case.
You open my case จบแล้วเออ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ คือคือมันจบแค่นี้เหรอ chapter หนึ่ง